แหล่งท่องเที่ยว นี่ค่ะสกายวอล์ก น้ำท่วมถนนใสมากเลยตอนนี้ โอ้ปลาปลาปลาเพียบนี่ค่ะโอ้ ลุยน้ำไปเลย <laughs> ลุยน้ำไปเลย นี่ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สกายวอล์กค่ะนี่หน้าอบต.โนนไทยค่ะ โอ้โห สู้ๆ <laughs> โอ้โห โอ้ ดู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  อะตอม ค่ะใสมาก สนุกเขาละ แต่ละคน โอ้ยดู ไหลแรงมากเลย สถานที่ท่องเที่ยวออกมากันเต็มเลยครับเนี่ยไม่เคยเห็นน้ำ โอ้